งานแต่งของต๊อบเพื่อนรัก จะให้เจ๊จัดเรียบๆได้ยังไง
ไอ้เหมย คือกูอยากแต่งเงียบๆไง
พี่ๆสองคนใจเย็นก่อน
ไม่เย็นเลยเว้ย
พ่อแม่
นี่พ่อกับแม่มาทำอะไรที่นี่ครับ
แม่ก็มางานแต่งไงลูก
ฮะ
ว่าแต่ไหนเจ้าสาวล่ะ
ไอ้เหมยแม่
ค่ะ
เอ๊ะ นั่นมันตาต๊อบนี่คะคุณบัว
สวัสดีครับนายเอ็ม
ต๊อบมีแฟนอยู่แล้วเหรอลูก
ครับ ผมมีแฟนอยู่แล้วครับ นี่ครับ แฟนของผม
ค่ะเหมยแฟนต๊อบค่ะ
คุณมีแฟนอยู่แล้ว แต่ไปแต่งงานกับน้องชายผมเนี่ยนะ
นี่เธอเป็นแม่สาวนักรักหรือยังไงคะเนี่ย ดิฉันขอยกเลิกงานแต่งงานนี้ค่ะ
พี่ขอโทษนะ ที่จะรีบหาทางบอกพ่อกับแม่ให้เร็วที่สุดนะ
นับเปรมกับนบัวคะ มีความคิดเห็นอย่างไร กับการที่ผู้ชายสองคนรักกันคะ
ที่สระว่ายน้ำเมื่อคืนนะคะ